ไม่เล่นดาบคีย์เลยเกมนี้เล่นดาบฟ้าด้วย ไม่งั้นโดนคีล่าทีเดียวน่าจะ ชุดเดียวน่าจะไปอ่ะถ้าเล่นดาบคี ก็เล่นดาบฟ้าปรับซื้อก็เกิด
ไอ้โจ้อาเลนไม่ได้เอาฟิกเกอร์มาเอาได้นะเว้ยต้นเกมอะ
อืมตอนเกมอย่าไปซ่ากับมันเลย
โอ้
เอ๊ะมึงอย่าลืม
อีก5 วินาที
เชื่อ
ไม่ได้ดูดเลือดเพราะ skill อย่างเดียวนะเด็ก
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เชื่อ
เลือดน่าเกลียดอะ
พี่
ตัวข้างหน้าน่ะ
ไม่เชื่อพี่ลอง
ปล่อยแล้ว
ถ้าพี่ไม่แบบไม่ตอดตอด
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
ตอดตอดมันให้เลือด low ๆหน่อยสักครึ่งหลอดอย่างเงี้ยแล้วค่อยเข้าสองคนอะไหว
ตัวพี่มากมาก ไปสิ
เคลียร์กลางแล้วคือเข้าแดงนะ
รู้เรื่องไอ้น้อง
ระวังนะ
ดูหน่อยดูหน่อยมาจบหน่อยโอเคจบล่าง แก๊กเห็นเลยไหมเห็นเลยไหม
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
หือหือ
เดินบางหน่อยเออนั่นแหละ ขึ้นมาเติมบนนะเว็บยังไม่ชนอะ โอ้น่าจะใกล้ชนแล้วเอาตาย เฮ้ย
ค่ะ
ทำไมเล่นเฟอร์บี้ได้แหลมจังวะ จริงๆตัวไอ้นี่มันแค่ skill หนึ่งอะรอแค่ skill หนึ่งปาด รอแค่ skill หนึ่งปาดแล้วให้มันออกไปฟรีก็พอแล้ว
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
โจ้เอาไหม
เล่นเล่นเล่น โอ้โหไอสัตว์เห็นไหมมันไม่มี flicker นะแต่ skill สองมันใช้ได้สองรอบ
มันเก็บไว้ไง
แน่นอนเลยนะ มันคิดดูแล้วว่าต้องมาเติม
จงภูมิใจในตัว
อยากได้แดงมัน
เอา
เราเหล่านักล่าแห่งแสง
เอาใช่ไหม
ขโมยแดงพี่นนท์
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหมเท่ากับ
สวย
ไอ้โจ้
เลย
ทำ
ฮ่าฮ่าอยู่นี่
มันไปไหนวะพี่นนท์พี่นนท์มาหน่อย สู้ได้พี่นนท์
ไป
An enemy has been defeated.
เนี่ย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แต่เราจะไปขโมยมัน ฮ่าฮ่า
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
พี่นนท์ 5 วิเดี๋ยวว่าไป สาม
ไปมังจอน
สอง เอาไว้ก่อน
กูไม่เวลสี่วะ
จอนลูก
ระวังนะ
ไปเอากลางเว็บนึงกลางอีกเว็บนึง
เอ้ยไปกลางไปแบบ
มาชนกัน
ตรงนี้มีตัวเออเอาเบอร์บี้ไปนั่นแหละดีมากลูก
ไอ้โจ้ ขอเก็บ
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัด ไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอน
โซนมังกรเอ้ยหน่อยดีไม่มีคนโซน
มังกร
ได้ทั้งวัน
มังกรอ่ะ
หายอ่ะ หายไปไหนวะอยู่ในพุ่มมังกรอยู่ในพุ่ม
เนี่ยพี่นนท์ลงพี่นนท์ลงหน่อยเคลียร์เว็บเสร็จอะลงมากลางนะกลางเอาพี่นนท์ไปไหน
ทำไม มันกลับมาป้อมนี้
An ally has been defeated.
รอ mage กู ว่า mage กูไปทำไม
กูเลือกมากันเอ้าทำไมมันถึงมานี่
จงภูมิใจในตัวเราเหล่า
ดูบูให้หน่อยดูบูให้หน่อย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวบูเดินโอเคสวยอย่างเงี้ยสวยสวยอย่างนี้สวย
โอ้
Double kill.
โอเคพี่นนท์ต้นเกมได้อยู่
เจ็บ
แต่ late game แพ้พี่นนท์กลับเลนได้ไหม
ตายอีหอยหลอดนี่ตา
พอเฮ้ยได้ได้
ย สมน้ำหน้าทำมาทำบุญนะ
ต้องกลับบน ไม่เห็นไหมเมจกูเงินสุดท้ายตลอด
อ่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เล่นยังไงให้เมจจนวะ
น่าสีถามอยู่เหมือนกัน
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
แกดึงแล้วดึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมอันนี้มันเดินหลักมาดิมาปิดดิไม่เห็นเหรอ
เอ้ยอ ยู่ที่
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
ไม่ทันแล้วไม่ทันแดกแล้ว รอมันมาเปิดก่อนเนี่ยเดี๋ยว
รอ
รอดูเดี๋ยวแก๊กมันเดินมาใจเย็นเอาไปเปิดแล้วเหรอ
ตายแล้วเปิดจนจะตายแล้ว
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอน
ไม่ใช่แก๊กอะไอ
คีราคีราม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 า
อยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
วิ่งกำลังวิ่งขาก็สั้นเกิดมาขาสั้น
พี่นนท์ดาร์กใกล้ตายเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมีผนิต
ป้อมเลน Dark ของเรา
เกิดมาขามี
มีผนิต
ถูกโจมตี
แค่นี้ค่ะไม่มีอันตีด้วย
รู้สึกดีใช่
ได้
Slayer
จะตายเนี่ย
มันหนีมันหนี
โคตรแรง โอ้ไม่ทันคีบว่ะพี่นนท์กูก็ไม่ทัน
ไม่ทัน
อ๋อเนี่ย
เทพจริงๆเลยเรา
รับนะ
จงภูมิใจในตัว
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
มีอันติ
เหล่านักล่าแห่ง
โจมตี
อยู่
แสง
สกิลดัก
ไหน
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ตายกูว่าน่าไปทุกอย่าง ร้อย
ฮะ
ดูสภาพกูบอกให้โยนดักหน้า
ระวังนะ
ปีกเอามันคลิกคลิกออกได
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
้
เขาไม่โยนดักหน้าสกิลสองมันนะ เข้าใจอ่ะหรือว่าไง
เอาให้นัก
มีคนตายเลยอีกหนึ่ง เล่นได้นะนาตยา โอ้ไม่ทันคีละ
ไม่มีบอมแปมอ่ะไม่มีเฟอร์บี้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
รับนะ
มาแล้วเฟอร์บี้เกิดแล้ว
ตัวกูหลุดวะ
ลากมา
อย่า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  ถอยดิบูมีเหตุกูเลือดแค่นั้นมึงดูปล่อยเว็บกลางทิ้งอีกโอ้
เน็ตน้อยหัวใจแคลอรี่น่ะไอหัวใจแท้งน่ะ
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
ครับ
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
เดี๋ยวก็ตาย
Your team has destroyed a tower.
ยิ่งชอบ ดู minimap มากมั้ง
อืมเอาพี่นนท์หลุดเหรอ
You have defeated an enemy.
พี่หลุดไปเนี่ย งงเลย
You have been defeated.
อ้าวทำไมไม่เข้าใจทำไมเฟอร์บี้ไม่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปักอะ โดนดักไม่โดนไปแต่รอบนึง
ล่างยังไงก็ไม่มีไฟหรอก ก็ไม่ออกไปนะ
ล่างอ่ะมีไฟ
มีไฟไฟก็เหี้ยแครี่เราตายเนี่ยเขาก็ไม่ไฟหรอก
แต่ไปไม่ได้ ถูก
การกลางไว้เดี๋ยวกูไปกันเองล่าง
เราถูกฝึกมากลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โหไอ้สัตว์
Shut down.
เดี๋ยวจะเชื่อ
เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยกูจริงดิเฮีย
มันออกรองเท้า กูแล้วเหรอ
Shut down.
แต่ย่ามันก็ไม่ยอมเหมือนกัน
ไม่เอาเลย
โอ้ยเฮียกูโดนสองสามสองสาม
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
ดู
ช่วยกูหน่อยเหอะกูขอร้องไอ้เฮีย
เอาเฟอร์บี้ตกตายเอาไม่ตาย เธอเรียกกลับเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้เรียกกลับมันเขาวิ่งไงเขาวิ่งแล้วมันก็เลยกลับ
จบยังจานเค้กถามจบยัง
จงภูมิใจในตัวเรา
ยัง จานคนเข้ามาดูเลย
หยุดวิ่งหนีสักที
สู้ไหวนั่นน่ะเห็นปิดบนดีโอ้เมดกูมันไม่ดู minimap หรือไงวะ
You have defeated
ไม่
เออ
an enemy.
ก็ดูนะ
ยืนวนอยู่ตรงกลางนะบนนทำเพื่อ
ไอ้จะเอาอาเลนยัง
ได้แล้วไม่ให้ดูกลางใช่ไหมได้
อะไรที่ควรเคลียร์เคลียร์ก็เคลียร์อะไรที่ไม่ควรเคลียร์ก็ไปช่วยเพื่อนก่อน
กูไม่ใช่ มึงเข้าใจคำว่าไม่ใช่มันไม่ให้ดูกลาง
You have defeated an enemy.
มึงต้องรู้ว่าต
Your tower has been destroyed.
อนไหนมันต้องเดินตรงไหนมันต้อง
ปิดอาเลนนะเดี๋ยวเปิดให้
เรียกอะไรแม่งมั่วซั่วทั่วเล้งไปหมด
ได้
เดี๋ยวเปิดให้อาเลนอะ
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไม่ได้อยู่ตรง พุ่ม
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
อาเลนหายเอ้ยเอ้า อยู่ในพุ่มนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่
โห
Enemy has been defeated. An ally has been
จ้า
สวยตาย
defeated.
ตายคู่เหรอ
An enemy has been defeated.
ใช่ใช่ตายคู่พี่นนท์สวย
มองไม่เห็นมันไม่เห็นตอนที่มันพุ่งเข้ามาไงมันติดเฟอร์บอลหนูมองไม่เห็นอะไรเลย
มันอยู่
เอาให้นัก
มันอยู่ในพุ่ม
ไม่รู้ใช่แล้วมันก็พุ่ง
ดาร์ก
Team has destroyed a
ออกมา
ทันไหมเปิดดาร์กรอได้ไหมแป๊บนึง
tower.
โอ้ไม่ได้วะไม่ทันเหรออ๋อรอดาร์กแปดก็ได้นะ เอาทันนะถ้าเอาอะเอาทันนะ
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
มาลุมช่วยกัน
รวมตัว
เอาดาร์กแปดอีกตัว ทัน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 
หายามาก
สวยมากครับ
หยุดวิ่งหนีสักที
จริงละครับ คือจะเล่นดีอ่ะ เล่นดาฟ้ากัน นั่นนะ
ทำไมเขามากลางมาล่างกันเยอะจังวะ
ใช่
ตอนนี้เขาเสียเปรียบเขาต้องเดินกันอยู่แล้วเลย มึงดูเมจกูเดินไประยะแกอยู่ไหน แล้วก็ตาย
You have been defeated.
อ๋อ
บน
ป้อมกลางแตกแล้ว
เนี่ย
An ally has been defeated.
นี่เอาปะ
พี่นนท์มันขึ้นมาบนกันเต็มเลย
ล่างมีไฮยา
เคลียร์ฮายาก่อนเดี๋ยวพี่เคลียร์ฮายาก่อน แต่ตัวพี่มันแพ้ฮายาไง
เจ็บ เมื่อกี้คีร่าเจ็บนะเอาดาร์กอยู่
อืมดูปิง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 
Enemy has been defeated.
แล้ว
ตายทั้ง
กลางมันก็เข้าแล้วแจ็คมันก็อยู่นาเจย่าก็อยู่
ไม่เอาดาร์กนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เห็นแล้ว ไม่
ไม่ช่วย
ขอ
เอาหรอกดาร์ก
ใคร
ไวๆนะจะรีบกลับไปกินข้าว
เพื่อนนาตยาอยู่ แถมตีดาร์กเบาอยู่ตอนนี้นาตยาน่าจะดักพุ่มแอลซ้ายน่าระวังด้วย
กำลังไปช่วย
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
โอเค
อืมอยู่บนเหรอ เดินด้วยกันเหรอจะไป
โอ
แดง้
ย
ไปดิไม่เห็นเขามาใน minimap หรอกโอ้ นั่นไงกูว่าแล้ว
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
ตายดิเห็นไหม
Ultimate.
เอาเกมเขาที่จะเจอ
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
โอ้นาตยาแม่งจ่าย
Double kill.
สวยอยู่ไม่เป็นไรได้ไฮยา
Enemy double kill.
เรื่องอะไร
กำลังไปช่วย
พี่นนท์หลุด
หลุดเหรอ
ไอพี่นนท์ยังจนในเกมนี้4,100
หลุดแกหลุดบ่อยมากเลยชุบ
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
บัฟแดงได้เพื่อนแต่ขอแค่บับบูไว้
เยี่ยมไปเลย
แต่เลทเกมเอาชีวิตเล็กได้นะแต่บัฟเหลือไว้ ตอนนี้การเกมอยู่อ้าวแล้วไม่มีคนไปบนโอ้โห
ไปถึงก่อนได้ไหมเนี่ย
โอเคสี่ตัวกูไปแล้ว
เยี่ยมไปเลย
เสียป้อมไหม
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
โดนปึ๊กเข้าเต็มหัวนี่ไง
An enemy has been defeated.
โอ้ยเกือบแตก
กลางสามตัวสี่ตัว
ดาร์ก เคลียร์กลางเคลียร์กลางก่อนเคลียร์กลาง ได้อยู่ได้อยู่สกิลอะเธอมี
ไปไหนไม่ได้
Enemy ultimate.
ป้อมเลนกลางของเราถูก
An ally has
ได้
โจมตี
been defeated.
หนึ่งได้แครี่เขามา
An enemy has been defeated.
โจมตี เอาเลย
Shut down.
หยุดวิ่งหนีสักที
Ultimate.
เด้งออกเฉยเลยกูหงิดแล้วเนี่ยไอ้สัส
Double kill.
จบเกมนี้ที่มีจริง
ไอ้เหี้ยมันเด้งเหี้ยนะหนาวะกูหงิดชิบหายไม่เป็นอันเล่นเลยไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
เอาให้เพื่อนไปทำบ้าง เอาเอาบาแลกไหม
Your team has destroyed a tower.
โอ้กีฬาตัวเดียว
ได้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 
ได้ไหมถ้าได้เอานะเพราะเราจะถอยกลับไปเอาดาร์กแล้ว
กำลังไปช่วย
เอาได้เอาได้
ได้บาแลกเอาดาร์ก
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอน
อุ้ยเหี้ยแม่งป้อมตีกู ครับพี่นนท์ถอยมาเอาดาร์ก
Your team has destroyed a tower.
มาเอาดาร์กมาเอาดาร์กคุ้มกว่าเอาดาร์กคุ้มกว่า
Onslaught.
ไม่ได้หรอกตอนเนี้ย
กำลังไปช่วย
โอ้เดี๋ยวเขาไปเปิดดาร์กให้
เดี๋ยวทำที่แล้วกูมาถึงแล้ว
ที่อยู่ไงเพิ่งเกิดจากบ่อไง
อ่ะเอ็งบอกเราจะมาเปิดดาร์ก
พูดได้เพราะนะ
เปิดมาให้ก็เหี้ยแล้ว มาถึงก่อนเพื่อน
แทงให้ไง
ทำเว็บกัน
ทีขายาวบอก
เคลียร์เลนก่อน
โจ้เดี๋ยวพี่ทำเลนบนให้ก็ได้นะไปคอย เพื่อนๆเลย
ไม่ผมตัวผมเอาไว้พี่อะรอเข้าไฟท์ผมอะทำเลนแล้วผมโยกกลับไปดักไฟพี่ไม่ทันไง
เดี๋ยวพี่ไปรอช่วยเพื่อนกัน
แคลอรี่เราไปกัน
เยี่ยมไปเลย
ต้องเล่นดาบแดงอะ หาอัตราคีกัน บูเปิดใช่ไหม เห็นได้ไหม
เห็น
เดี๋ยวมันมา
จบนะไม่เห็น
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
อื้อหือนิดเดียวเอ้าโดนใครวะน่ะ
ไม่รู้
ผมมาทำเว็บไวเห็นไหมแก๊กมาแล้วโอ้โห
กดเยอะแยะวุ่นวายใช่ไหมไม่เหมือนตอนอยู่กิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
ไม่ได้แดกหลบไปควายกูหมดแล้วนะหมดแล้วนะเล่นหน่อย
เออใครฟิกที่คือ
หวังว่า
แล้วหลังเจ็บพี่นนท์
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ป้อม
An ally has been
เออพี่แทง
เธอระวัง
defeated.
วิลล่า
Ultimate.
โอ้โหไม่ถึงว่ะ
Your
พี่ผมไม่อยาก
ป้อมอุ้ยปุย
team has destroyed a tower.
ปุยปุยปุย
Double kill.
กลับไปหาพระเจ้า
เด็ก
ทำไมไม่เป็นจุดจุดวะ วันนี้มันคุณดูได้สวยจังหวะ
ออฟเลนกูไม่เป็นอันเล่นเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มีเกมก่อนเนาะ
ไม่ต้องเล่นเลยเล่นเลย
ไว้อ่ะ
ได้
มีใครออก ให้คนหนึ่งก่อนไหมครับ เออออกสองคน